ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณยามเช้าๆนะ ใกล้ๆเทศกาลลอยกระทง บรรยากาศ วันนี้มีทั้งฝนปล่อยปรอยยามเช้า แล้วก็มีทั้ง บรรยากาศเย็นๆ ซึ่งเรา ชาวไทย ในภาคกลาง ก็ค่อนข้าง รอคอยความเย็น ที่เกิดโดยธรรมชาติเป็นฤดูหนาว ใน สมัยอดีตที่ พวกเรา เด็กๆเยาวชนนั้น บรรยากาศฤดูฤดูหนาวของเรา ก็จะได้มีโอกาสได้เกี่ยวข้าว กัน บรรยากาศฤดูหนาวในสมัยโบราณ จะหนาวเย็นมากกว่ายุคปัจจุบัน ในยุค ที่โลกเจริญแบบนี้ ธรรมชาติต่างๆถ้าเราจะเปรียบเทียบกัน ในการใช้ชีวิตของคนสองยุค ยุคเก่ายุคใหม่ ความจริงก็เนื้อเดียวกัน ก็คือการใช้ชีวิตด้วยปัจจัยสี่ แต่สิ่งที่ไม่เป็นจริงนั้นก็คือการ ผลิตหรือการกระทำ หน้าที่นั้นแตกต่างกัน หน้าที่คนยุคเก่า จะเรียนรู้การทำหน้าที่ ด้วยปัจจัยสี่นั้น ด้วย ครอบครัวด้วยสังคมพื้นบ้าน สามารถที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นหมู่บ้าน ด้วยความรักความสามัคคี แล้วก็เติมความเข้าใจ ของการใช้ชีวิตกัน ทุกเรื่องราวตั้งแต่เริ่มการปลูกอาหารเอง ทำอาหารเอง สร้างบ้านพัก อาศัยเอง นะทอผ้าเอง ในสิ่งที่เราได้เห็นกันนะเรื่อง ปัจจัย ในการที่จะใช้ชีวิตของคนยุคโบราณ แต่คนยุคใหม่ เราได้เห็นสิ่งที่ ทั่วไปในสากล และแตกไปสู่ความเข้าใจในทั่วโลก ซึ่งจะสามารถ นำสู่ความแข่งขัน เพื่อจะไม่ต้องเป็นผู้ กระทำเอง ก็หลาย ครั้งที่เราได้น้อมย้อนในอดีตและก็ปัจจุบัน เราได้เห็นชีวิตมนุษย์เรา ก็จะเก็บ ออมปัจจัย ภายนอก เอาไว้เพื่อจะมอบหมายสู่ลูกสู่หลาน ก็เป็นเหตุทำให้ ไม่ได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติ ตามความเป็นจริงนั้นก็คือการเลี้ยงชีพ ด้วยตัวของตัวเอง ก็ทำให้เกิดความรู้สึกเหินห่าง ห่างไกล จากธรรมชาติของความจำเป็นของตนของมนุษย์เรา สมัยตอนเยาว์วัยเด็กๆเล็กๆตอนที่ผู้พูดเองนั้นอยู่ชนบท เดินทางเข้าเมือง จะเห็นความแตกต่างช่วงนั้นนะทั้งชนบทจะแตกต่างกับในเมือง ก็การใช้ชีวิตประจำวันกัน คนชนบทยุคเก่า ก็จะมีความแปลกตาแปลกใจ ก็ตอนที่ได้มีโอกาสไปวัดไปทำบุญไปทำกิจกรรมร่วมกัน ในวัด แต่คนในเมืองยุคสมัยนั้น ก็จะมีความรู้สึก ตื่นตาตื่นใจทุกวันจนเกิดความชิน จนไม่เกิดความรู้สึก ตื่นตาตื่นใจ ด้วยเหตุสองทางในสมัยอดีตนั้นก็จะเป็นแบบนี้ แต่ในยุคปัจจุบันจะอยู่ในซอกในช่องเขาในหุบเขาในถ้ำ หรือในเมือง ความที่เข้าถึงกันนั้น ไม่แตกต่างกันในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิต ประจำวัน สามารถนะจะเสพสิ่งที่ต้องการและปรารถนาได้ เท่าเทียมกัน อยู่ในป่าสามารถ จะจัดการอาหารบริโภค ในทะเลลึกก็ยังสามารถ จัดการรับประทานได้ และอยู่ในทะเลลึก ก็สามารถรับประทาน เนื้อ สัตว์ป่า ที่ห่างไกลหรือทึบแค่ไหนก็สามารถ ทำได้ มันแตกต่างกันยุคเก่ายุคเก่าจะใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วก็ขยันหมั่นเพียรสามัคคีกัน บ้านชิดติดกันก็ทำทางเดินเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่ต้องลงสู่พื้นดิน แต่ชนในเมืองในยุคที่เราได้เห็นกันบ้านชิดติดกัน ก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นกัน ยังมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเหตุ ไม่เกิดความสามัคคี ไม่เกิดความมีน้ำใจ นะยุคใหม่ตัวใครตัวมันเป็นส่วนใหญ่ ยิ่งมีพาหนะในการที่จะใช้ ประจำวัน จะไปจอดหน้าบ้าน กันและกันหรือเกยกันเล็กๆน้อยๆยังไม่ค่อยได้เลย ยังมีขุ่นเคืองยังมีต่อว่า ยังมีการตำหนิติเตียนต่างๆนานา แต่ในยุคโบราณ นั้นเราจะเห็นความตื่นตาตื่นใจยินดีกัน ว่าทุกคนที่มีโอกาสนะพัฒนาตนเป็นรูปแบบต้นแบบตัวอย่างนั้น ก็จะมีเด็กมีผู้หลักผู้ใหญ่หมู่ญาติหมู่สังคมนั้น มาแสดงความยินดีกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ขาดสาย แล้วก็เป็นตำนานสืบทอดทำให้มีพลังที่จะต้อง สร้างกลุ่มชุมชนนั้น ให้ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีกัน นั่นคือเหตุสำคัญที่เราใช้คำพูด ว่าเราเกิดมา ไม่ได้ไม่เสีย หมายความว่าอย่างไง ก็ต้องเปรียบกันถึงคนยุคเก่าแล้วก็ยุคใหม่ คนยุคเก่านั้นจะยึดมั่นถือมั่น ในความสามัคคีแล้วก็มีศีลธรรมกัน แต่คนยุคใหม่นั้นจะขาดหายไปในเรื่องความสามัคคี แล้วก็มีศีลธรรม นะเหล่านี้เราจะเห็นความแตกต่าง กันมากทีเดียว ด้วยเหตุอย่างนี้เราก็ต้องพูดกันในเรื่องชีวิตเกิดมา ไม่ได้ไม่เสียนั้นเราจะเห็นมีได้ก็คือคนยุคเก่า ซึ่งจะ ชัดเจนที่เราได้พิจารณา จะเรื่องความเป็นอยู่ไม่สมบูรณ์นักแต่เรื่อง การเกิดมาแล้วสามารถนำกลับไปสู่ใจที่มีการพัฒนายิ่งขึ้น ได้มากกว่า จึงทำให้เราได้น้อมถึงคนที่ฝึกฝนคนยุคเก่า เป็นจำนวนมากสามารถแก้ไขใจได้ดีงาม ฝ่าคนยุคใหม่ แต่คนยุคใหม่นั้นหลงเสพในกระแสโลก จนไม่มีกัลยาณมิตรไม่มีหมู่คณะสหาย ที่สามารถ เรียกวานขานใช้สามารถส่งเสริมซึ่งกันและกัน นะเป็นจำนวนไม่มากเหมือนยุคเก่า นะสมมติ สิบเปอร์เซ็นต์ ในในมูลค่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ชีวิต เราก็จะดูว่าคนยุคใหม่ๆใช้ชีวิตจริงๆนั้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อีก หกเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ใช่ชีวิตที่เกิดคุณค่า เราจะเห็นว่าคนยุคเก่า จะใช้ชีวิตใน หกเปอร์เซ็นต์ ของการสร้างคุณค่าชีวิตเรียนรู้ความรักความสามัคคี มีศีลธรรมอันดี เพราะฉะนั้นเราเห็นเมื่อศีลธรรมขาดหายไป ความเสื่อมความไม่มีความอบอุ่นต่อกันและกัน ก็มีมาก แล้วก็มี ให้เห็นกันทั่วๆไปอีกด้วย ทั้งๆที่โลกนั้นมีความเจริญสามารถจับต้องใช้สอย ปัจจัยสี่ต่างๆได้อย่างคล่องตัวก็ตาม ด้วยเหตุอย่างนี้พระธรรมคำสอนจำเป็นที่เราจะต้องทบทวน และรึกกันในเรื่อง จิตใจที่มีเมตตาก็ดี ทานศีลสมาธิปัญญาก็ดี หรือจะเป็นสัจธรรมอันที่สุดนั้นก็คืออริยสัจสี่ก็ดีนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องนำมาทบทวน การใช้ชีวิต ของเรากัน เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องตักเตือนแก้ไขเรา ให้เกิดมาทั้งทีนั้น จะต้อง นะเกิดประโยชน์และก็ได้สิ่งที่ดีสืบทอดลูกหลานต่อไป และทำให้เห็นความเจริญงอกงามหรือความสามัคคี ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น มีคุณค่าอย่างยิ่ง ไม่ได้หมายถึงเรามีปัจจัยภายนอกมากๆและเราก็บอกว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีคุณค่า สำหรับแนวทางผู้ประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอนไม่ได้มองเรื่อง คุณค่าคนด้วยปัจจัยภายนอก จะมองคุณค่าของมนุษย์เราด้วยปัจจัยภายในเป็นหลักพร้อมทั้งการใช้ชีวิตตามหน้าที่ แล้วเกิดประโยชน์ตนเกิดประโยชน์ท่าน ในการอ่อนน้อมสัมมาคารวะ การขยันหมั่นเพียรประกอบหน้าที่ด้านปัจจัยสี่โดยสุจริตนั้น จะเห็นประโยชน์ เกิดขึ้นนะภายในบ้านในเรือน ในชุมชนของตนในสังคมที่เราสามารถ นะมุ่งมั่นสู่การคิดดีทำดีแล้วก็ปรารถนาดีต่อกัน เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนนะอันยิ่งใหญ่ ที่เราสามารถน้อมระลึก ให้เราได้มีโอกาสทบทวน ในกิจกรรมของเราได้ทุกวัน กิจกรรมที่เราต้องน้อมทุกวันนั้นก็เป็นเรื่องทำอย่างไร เราจะให้ความสุขแก่คนรอบข้าง แก่ชุมชนแก่ชาติที่เราได้อยู่ได้อาศัย การให้ความสุขนั้นบางทีเนี่ยหลายความรู้สึกก็จะน้อมแตกแยกได้มากมาย การให้ความสุขนั้นเป็นเรื่องความตั้งใจดี ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนั่นหมายถึงการให้ ด้วยอริยทรัพย์ภายใน แต่การให้ด้วยปัจจัยภายนอกก็คือการให้แสดงน้ำใจ นั้นแสดงถึงเรื่อง เรามีปัจจัยเราก็สามารถอนุเคราะห์ในส่วนรวมต่างๆในสิ่งที่เป็นสาธารณะต่างๆให้เกิดคุณประโยชน์ในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน สืบทอดกันไปอย่างนั้น เพราะสิ่งที่เรา จำเป็นอย่างยิ่งในการที่เราจะใช้ชีวิตของเรา ให้มีความสุขร่วมกันนั้นจะต้องสร้างใจ นะคือการให้ที่ดีงาม พวกเราทั้งหลายนะเราจะเห็นการดำเนินหน้าที่ของเราก็ดี เราได้เห็นหมู่คณะกัลยาณมิตรของเราตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ดำเนินชีวิตก็ตามนั้น นะจะมีความไม่เหมือนกัน แต่เราจะต้องย้อนนะกลับไปสู่การสร้างใจ เหมือนยุคโบราณก็ทำให้เรานั้น มีความสามัคคีขึ้นมาได้อีกด้วย พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสน้อมพิจารณา ความสำคัญของชีวิตนั้น เราจะเกิดมาทั้งทีนั้นเราจะไม่เสียโอกาสของการได้เกิดมา เพื่อจะทำให้เกิดประโยชน์กับตนเกิดประโยชน์กับท่าน เกิดประโยชน์กับชาติที่เราต้องอาศัยได้เกิดมานะทำประโยชน์สิ่งที่เกิดอริยทรัพย์ภายในกัน เพราะนั้นพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของการเกิดมาของเรา ทำให้เรานั้นไม่หลงไปในกระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง มีความเจริญ และสิ่งที่ขาดหายไปในสิ่งที่โลกเจริญนั้น ก็เป็นเรื่องความรัก ความเมตตา ความกตัญญู นะ ความที่เอาใจใส่อ่อนน้อมถ่อมตนเหล่านี้ ขาดหายไป เพราะฉะนั้นขาดหายไปไม่ได้เกิดคุณค่านะ เสีย เรียกว่าเกิดมาแล้วเสียอย่างเดียว ไม่ได้อะไรที่จะกลับไปสู่การเกิดนั้น ไม่คุ้มกับการที่เกิดมาไม่สง่างาม เพราะถ้าเราเกิดมาแล้วสง่างามก็จะต้องมีสิ่งที่เก็บรายละเอียดกลับไป นั่นคือสิ่งที่มีศีลธรรมอันดี มีเมตตาอันดี มีความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตน และทำให้เกิดความรู้สึกอันแท้จริงได้ พวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิตแนวทาง พุทธบริษัทสี่นั้น ก็จะเก็บรายละเอียดเสมอในใจ คือความละอายต่อบาป เมื่อเรามีความละอายต่อบาป เราจะใช้ความจริงในการทำหน้าที่ของเรา และเราจะสั่งสมสิ่งที่เกิดประโยชน์ตน เกิดประโยชน์ท่าน เกิดความเมตตาต่อกัน จากสิ่งที่มีการใช้ชีวิต เหล่านี้ นะ เพราะฉะนั้นพวกเรา ซึ่งสามารถนะประคับประคองตน นะให้เกิด ความพอดีนั้น เป็นเรื่องที่เราเกิดความ ยินดีอย่างยิ่ง ฉะนั้นอาชีพสุจริตทุกอย่าง เป็นต้นแบบอันดี ในการที่เราจะใฝ่ฝักใฝ่เรื่องความเข้าใจและความรู้ในการประกอบอาชีพ การเลี้ยงชีพ นั่นหมายถึงเราจะต้องสังเกตดูสิ่งที่เป็นต้นแบบของเรา ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ซึ่งท่านใช้ชีวิตนะสัมมาทิฏฐิหรือไม่ แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านชี้นำในเรื่องมิจฉาทิฏฐิ เราก็ต้องไตร่ตรองทบทวนด้วยเหตุผลเหมือนกัน ไม่ใช่เรา ขาดเหตุขาดผล เราก็หลงไปสู่ความงมงาย นะกัน แต่นี้เราสามารถทบทวนเรื่อง การได้เกิดมาทั้งทีนั้น นะจะต้องสร้างคุณประโยชน์กัน หรือว่าสร้าง โทษภัยให้กันและกัน ถ้าหากว่าเราสร้างประโยชน์ให้เกิดความสุขร่วมกันเราจะเห็น สิ่งที่เรามีความสุขตั้งแต่ความคิด ไปสู่การกระทำทางกายวาจาใจของเรา สิ่งที่เราทำหน้าที่นั้นก็เป็นเรื่องสุจริต นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง เอ่ยปากมันก็เกิดที่ใจของเรา นั่นหมายถึงเราจะได้การที่เราเกิดมาได้กำลังใจที่มั่นคงยิ่งขึ้น ได้ความรู้สึกอันดีต่อกันและกันมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราน้อมสู่ครูบาอาจารย์ของเรา นะท่านก็เป็นผู้ที่ให้ มากมายก่ายกองก็ตาม แต่เมื่อท่านให้มากมายก่ายกองนั้น ความเข้าใจ ต้องน้อมถึงบุญและบารมีผู้ที่จะรับ ถ้าผู้ที่จะรับนั้นบุญและบารมีไม่ตรงกัน ไม่ได้สอดคล้อง คิดกุศลเป็นอกุศลไป ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะยินดีไม่สามารถที่จะเรียนรู้ เป็นกุศลกันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุจากการที่เราได้เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา มีความรักมีความปรารถนาดี ต่อทุกท่านทุกคนนั้น ยังถูกปฏิเสธยังถูกกล่าวร้าย เพราะฉะนั้นโลกใบนี้ในยุคปัจจุบันเราได้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่สม่ำเสมอ จึงเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องกระทำความดี ไม่ต้องรอให้คนอื่นหรือบุคคลอื่นต้องมารับรู้ แต่เราจะสร้างความดีนั้นให้เกิดความเจริญงอกงามไพบูลย์ ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยู่ในกรอบของศีลธรรมคือการฝึกฝนอบรมตัวเองกัน เพราะฉะนั้นเหตุจากการฝึกฝนอบรมตนเองนั้นก็จะทำให้เรานั้นอ่อนน้อมถ่อมตน สัมมาคารวะมีศีลธรรมประจำใจ การที่เราจะสร้างเหตุ ภายนอกภายในได้งดงามนั้น ก็จะต้องสร้างเหตุภายในของเราเสียก่อน ความรักความเมตตา ความเกื้อกูลต่อกันนั่นหมายถึงเราสร้างเสน่ห์ประจำชีวิต สร้างอาชีพสุจริตให้ตน ถ้าเราไม่มี แนวทางของการยึดเหนี่ยวในพระรัตนตรัย เราจะทำให้ชีวิตของเราและสิ่งที่เป็นทายาทของเรานั้น อับเฉาเศร้าหมองกันได้ เพราะเหตุเหล่านี้ จำเป็นที่เราจะต้อง มาทบทวนกันในเรื่อง เกิดมานั้น มีได้มีเสีย เกิดมานั้นไม่ได้ไม่เสีย อย่างไรนั่นเอง เพราะพวกเรานะได้สั่งสมบุญกันมา ในยุคอดีตสู่ปัจจุบันนั้น เราจะเห็นผลของการสั่งสมไปด้วย มิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ นะถ้าหากว่าเรายึดสิ่งหนึ่งสิ่งใดผลเหล่านั้นก็ส่งผลให้เราต้องรับผล ไปตามเหตุที่สั่งสมมากระทำมานั่นเอง ในวันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ